เรื่องราวรบกับผีดิบนะครับ นี่คือเหตุการณ์จริงนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะ คือเหตุการณ์ต่อสู้ระหว่างเยอรมันกับรัสเซียนะครับ มักจะถูกบรรยายว่าเป็นเหตุการณ์ประหลาดที่ทหารเยอรมันนะครับ ต้องสู้กับการโจมตีของทหารรัสเซีย ทั้งที่พวกเขาอ่ะน่าจะตายกันไปแล้วนะครับ ราวกับว่ารบกับ zombie เลยนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะฮะเกิดขึ้นเกิดขึ้นในการรบที่ป้อมโอโซเวียส จุดยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซียนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศโปแลนด์ในปัจจุบันนี้นะ เมื่อกองทัพเยอรมันพยายามเข้าโจมตีป้อมโอโซเวียสหลายพันนายนะครับ แต่ก็ต้องพบกับความยากลำบากในการรบเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเนื่องจากแม้ทหารของทางรัสเซียจะมีน้อยนะครับ แต่ พวกเขาก็ยังยืนหยัด ปกป้องผืนแผ่นดินปกป้องป้อมของเขานะฮะ แม้จะโดนปืนใหญ่ถล่มอย่างหนัก แล้วก็มีทหารบาดเจ็บล้มตายเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ ยืนหยัดที่จะสู้กันนะครับ แล้วก็ศึกนี้ก็ยืดเยื้อมานานนะครับทำให้เยอรมันเนี่ยต้องตัดสินใจนะครับ ปล่อยก๊าซชนิดหนึ่งนั่นก็คือก๊าซคลอรีนนะครับ เข้าไปในป้อมแห่งนี้นะครับ โดยอาศัยที่มีทิศทางลมนะครับ เป่าก๊าซเข้าไปนะครับ โดยก๊าซในวันนั้นน่ะ คนที่ได้รับเข้าไปนะครับ หรือว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตนะครับ ก็จะล้มตายกันเกลื่อนเลยนะครับ แม้กระทั่งต้นไม้ก็ใบสีเหลืองก็คือเป็นเหมือนนรกเลยนะครับ คือการโจมตีด้วยก๊าซเนี่ยเกิดขึ้นได้เรียกว่าได้ผลดีมากๆนะครับ จนทหารเยอรมันเนี่ย มั่นใจว่าไม่น่ามีใครรอดได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ทางป้อมโอโซเวียสแห่งนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ป้องกันอะไรเลยนะครับ สิ่งเดียวที่จะป้องกันได้นะครับ ก็คือน้ำเนี่ยครับชุบน้ำปัสสาวะของตัวเองนะครับ แล้วก็มาพันหน้าเท่านั้นนะฮะก็ลองนึกภาพตามนะครับ น้ำปัสสาวะแล้วก็มาพันหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ย หลังจากที่มีการปล่อยก๊าซพิษเนี่ย จบลงแล้วนะครับ คือเยอรมันก็มั่นใจว่าเราจะต้อง ยึดป้อมแห่งนี้ให้ได้แล้วนะครับ ก็คือ จะต้องเข้าไปได้แล้วนะครับ คือมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ คือพวกเขา คิดผิดที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เหตุเหตุการณ์ต่อมาก็คือ เมื่อเยอรมันเข้าไปในป้อมเนี่ยฮะก็ ถูกทหารทางทางรัสเซียนะครับ ประมาณประมาณร้อยร้อยคนเนี่ยนะครับ เข้าจู่เข้ามาโจมตีเลยนะครับ ก็คือมีทั้งปืนทั้งมีดติดปลายปืนนะครับ แล้วก็ มีสภาพแบบเหมือน zombie เลยฮะหน้าตาดวงตาเละเทะไปหมด แล้วก็คือหน้าเนี่ยพันด้วยผ้านะครับ แล้วก็ปิดหน้าแล้วก็ ตามรูปเลยฮะมีเลือดไหลออกมาเหมือนทหารผีดิบเลยนะครับ พันตามร่างกายนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าโจมตีนะครับ เนี่ยฮะ เหมือนในภาพเลย ครับ อย่างไรก็ตามนะครับทหารเยอรมันที่กำลังตื่นตระหนกกับการจู่โจมแบบนี้ฮะ ก็ได้ ตกใจกลัวเป็นอย่างมากนะครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่พวกเขาน่าจะตายไปหมดแล้วนะครับ ส่งผลให้ทหารที่ไม่ถึงร้อยนายเนี่ยครับสามารถทำให้ทหารนับพันต้องหนีกระเจิงออกมานะครับเหยียบกันตายบ้างนะครับก็หนีไปอยู่ตามรั้วลวดหนามของฝ่ายตัวเองนะครับก็คือแตกกระจุยกระจาย นะฮะตามรูปเลย นะครับ แล้วก็ ทหารรัสเซียนะครับก็ได้รับชัยชนะในที่สุดนะครับ นี่ก็อาจเป็นนับเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของทหารรัสเซียที่ถูกจารึกไว้เลยก็ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับมันก็เป็นชัยชนะที่ต้องมีผู้สละชีวิตไปอย่างมหาศาลนะครับแล้วกินถึงแม้ว่าจะกินเวลาแค่ช่วงช่วงสั้นๆนะครับ นั่นก็เพราะว่าหลังจากการโจมตีครั้งนี้นะครับ ทหารรัสเซียอีกหลายคนก็ต้องสิ้นใจเพราะว่าพิษ บาดแผลจากก๊าซคลอรีนนะฮะ ก็คือเหมือนเฮือกสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนะครับทหารรัสเซียก็ต้อง ทำลายป้อมนี้ทิ้งไปนะครับ มองง่ายๆก็คือเหมือนแพ้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ